คำอธิษฐานนะครับขออโหสิกรรมนะครับหรือว่าขอขมาลาโทษนะครับหลายท่านอาจจะคิดว่าจะไปไหว้พระนะครับหรือเวลาพูดอะไรสวดมนต์อะไรจบนะครับก็อยากจะขออโหสิกรรมนะครับแล้วไม่รู้จะพูดอย่างไรนะครับแล้วก็มีตำราต่างๆนะครับเยอะแยะไปหมดเลยครับใช้ได้เต็มที่ทุกอย่างนะครับแต่ว่าถ้าเอาตามความส่วนตัวผมนะผมก็จะใช้หรือว่าพูดประมาณนี้นะครับก็จะเอ่ยถึงนะครับว่า ลูกชื่ออะไรนะครับก็บอกไปลูกชื่อนามสกุลนะครับขอขมาลาโทษหากลูกเคยล่วงเกิน เจ้ากรรมนายเวรไม่ว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันและที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีทั้งที่จำได้หรือจำไม่ได้ก็ดีทั้งทางตรงหรือทางอ้อมก็ดีณวันนี้ลูกขอขมาลาโทษขอให้เจ้ากรรมนายเวรได้อย่าถือโทษโกรธเคืองและขอ อโหสิกรรมให้แก่ตัวลูกด้วย และหากผู้ใด ที่เคยล่วงเกินลูก ลูกขออโหสิกรรมขอกรรมทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นอโหสิ ไม่มีติดค้างใดๆต่อกันและขอให้เจ้ากรรมนายเวรได้ร่วมโมทนาในบุญกุศลที่ลูกได้สร้างตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน หากลูกเคยสร้างกรรมดีใดๆก็ตามขอเจ้ากรรมนายเวร ได้โปรด เรียกว่าได้ในส่วนบุญต่างๆที่ลูกได้ทำเหล่านี้โดยอัตโนมัติ ทุกครั้งไปนะครับนี่คือ คร่าวๆนะฮะลองนำไปพิจารณาดูนะครับและใครอาจจะต่อเนื่องครับขอพรต่อเลยก็ได้ว่า และหลังจากนี้ หากมีเหตุเพศภัยใดๆก็ตามก็ขอให้ทั้งเจ้ากรรมนายเวรหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกได้ช่วยปกปักรักษาตัวลูกและก็คนที่ลูกรักทุกๆคนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้ภยันตรายทั้งหลายทั้งปวงจง แคล้วคลาดทุกครั้งไป และขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองพอเหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือเก็บเหลือสะสมเหลือทำบุญ ในนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปและหากมีภัยหรือว่าเกิดวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางการงานการเงินความรักสุขภาพหรือใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงช่วยโปรดมาปกปักรักษาหรือส่งสัญญาณต่างๆให้ลูกได้รู้ท่วงเล็กเท่าทัน ทุกครั้งไป ขอให้แคล้วคลาดจากทุกครั้งและขอให้สิ่งดีๆจงบังเกิดแก่ตัวลูกด้วยเทอญ นี่ครับประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นก็ลองนำไปอ่านหรือไปฟังดูนะครับไม่ต้องเป๊ะๆนะฮะผมไม่ได้แบบต้องการให้เรา ท่องนะครับผมอยากให้ออกมาจากความรู้สึกจากใจเราเพราะฉะนั้นถ้าฟังผมก็จะใช้ความรู้สึกประมาณแบบนี้นะครับมันอาจจะไม่ครบถ้วน 100% นะฮะแต่ว่ามันมาจากความรู้สึกของเราที่เราอยากจะมอบให้หรือเราอยากจะบอกใครสักคนหนึ่งที่เราอาจจะเคยไปสร้างกรรมกับเขานะฮะฉะนั้นเราก็ใช้ใจถึงใจแล้วก็ความรู้สึกแท้จริงความรู้สึกที่บริสุทธิ์นะครับมากกว่าอย่าไปแบบยึดติดนะครับใน แบบเรียกว่าแบบแผนเป็นแพ็กเกจนะครับอ่านไปเรื่อยๆโดยที่บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราพูดอะไรหรือว่าบางประโยคเราก็พูดอยากให้มันจบๆไปอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าบางทีมันก็จะมีคำสวดก็ทำก็สวดได้นะครับหรือเป็น คำที่อธิษฐานต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะอ่านบทสวดในการขอขมากรรมหรือขออโหสิกรรมทุกประโยคไม่ต้องรีบร้อนนะฮะคุณพยายามเวลาพูดหรือเวลาอ่านเนี่ยนะต้องนึก ภาพตามด้วยนะฮะข้าพเจ้าขออโหสิกรรมแก่เจ้ากรรมนายเวร ไม่ว่าทั้งที่จำได้หรือจำไม่ได้นะฮะทั้งที่ตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจคือคุณต้องพยายามนึกถึงคำพูดแต่ละประโยคว่ามันหมายความว่าอย่างไรนะครับนี่คือน้อมจิต แล้วก็ มันก็เป็นไกด์ให้เราได้ใช้ในการ เรียกว่าเอ่ยปากขออโหสิกรรมและขอขมากรรมนะครับลองนำไปใช้ดูครับพยายามให้ออกมาจากความรู้สึกของเรานะครับเป็นหลักมันจะตรงแล้วก็มันจะได้รู้สึกว่าเราได้รู้สึกแบบนี้ที่อยากจะบอกกับเจ้ากรรมนายเวรนะครับลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ